ฝนตกใหม่ๆนะครับผมกับบรรยากาศดีฝนตกใหม่น้ำยังหงยังอยู่
อืม ไปฝน
นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงบุญข้าวสาก นะครับ
อืม
กล้วยสุกคาเครือนะครับ
บุญเดือนสิบ
แมนบ่ได้ออกมาเอาไปอย่างเดียว
เด้อ
กล้วยน้ำยาปีนี้หลายหลาย
อืม
<laughs> กล้วยก็ขวาก็เลยบ่ตัดนะครับ
กล้วยตาทอง
ก็เลยมันเลยสุกคาเครือสุกคาเครือแล้วก็เลยสิออกมาเอานะครับ เพื่อว่าอ่ากล้วยบุญข้าวสากนั้นหมดแล้วก็เฮาสิได้กินต่อเนาะ
อืมอืม
นะครับ นะครับ โอ้บรรยากาศสดชื่น สดชื่น
อนาคตสวน
สดชื่นมาก
สวนพอเพียง
สวนพอเพียงนะครับคุณหมอว่าสวนพอเพียง เกษตรผสมผสานพอเพียงครับเอาเนาะว่ามันกล้วยก้นมันสุกอันไหนนี่
เอาเอาเอาอุปกรณ์ไปนำ
เดี๋ยว นี่
มันมื่น
กล้วย กล้วยสุกพี่น้อง สุกคาเกลืออันไหน โอ้สุกคาเครือสุกคาเครือนี่ผลผลิตได้จริงแล้วพี่น้อง เอา คุณหมอ เอาเนี่ยเอา มาตัดได้ไหม เอามึงเห็นปะ ได้ผลจริงแล้วนะครับ